สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นเด็กๆที่เดินทางมาใหม่ในล็อตนี้ ขอมาแนะนำตัวกับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรวันนี้พวกเราก็ไม่รู้ ไปพบกับหม่ามีเชอรี่กันนะครับ ไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ และแน่นอนรายการ ChinInfo ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจที่วันนี้เสียงแหบเสียงแห้งมากๆ คือ ชินเข้าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์มันมีเรื่องนิดหน่อยอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบใน Facebook พอสมควรแล้วก็คือ ฟูจิของเรานะคะ เดินทาง ไปที่ไกลละก็คือเขาหลับสบายแล้วนะคะ ก็ดิ่งอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่า ก็ป่วยเลยแหละ แล้วก็เสียงแหบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ เพราะว่าหัวยังไม่แล่นเลย แล้วก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเบรกอาทิตย์นี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าโอเค เราทำกันเป็น routine แล้วก็ the show must go on นะเอางั้นเถอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเด็กๆละกันค่ะ ส่วนเด็กๆทั้งฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวประมาณวันพุธหน้าจะมี unbox ให้นะ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเด็กๆ 2 ตัวนี้อย่างเป็นทางการค่ะ เจ้าตัวสีขาวนะคะ เป็น White Violet Carrier Blue Diamond Curly นะคะ ส่วนเจ้าตัวสี Violet วันนี้ก็คือเป็น Violet นะคะ Carrier Blue Diamond แล้วก็ Curly ค่ะ เจ้าตัวสีขาวเป็นตัวผู้ ตัวสี Violet เป็นตัวเมียนะคะ พี่มืออุ้มไหวแค่ 2 ตัว จริงๆ ครอบครัวนี้เขาจะมีกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ โดยที่ ตัวสีขาวนี้ค่ะ เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็จะมีสี Violet ทั้งหมดอีก 3 ตัว อีก 2 ตัวจะเป็น Violet Carrier Blue Diamond นะคะ แล้วก็ Carrier Curly ค่ะ ก็ขอฝากเด็กๆ แนะนำตัวกันไว้ก่อนเลย ส่วนโปรเจกต์อันนี้นะคะ จะเป็นโปรเจกต์ที่พี่จะทำ Blue Diamond ขนหยิกค่ะ ก็ช่วยกันเอาใจช่วยพี่ด้วยนะคะ ขอให้เราประสบความสำเร็จในการที่เรา breed Blue Diamond แล้วออกมาเป็นขนหยิก ถามว่า เอ๊ะ แล้วมันพิเศษยังไง คือต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าหลายๆท่านศึกษาชินชิล่ามาพอสมควร จะรู้ว่าขนชินชิล่ามีทั้งหมด 3 ลักษณะ ก็คือขนปกติ ขนยาว และขนหยิก โดยขนหยิกอะค่ะ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่สีดำเท่านั้น มีช่วงประมาณปี 2 ปีนี้แหละที่เริ่มมีสีอื่นเพิ่มขึ้นเข้ามาละ เริ่มจากสีดำนะคะ แล้วก็มาสีขาวที่มีเชื้อสีดำหรือเขาเรียกว่า white mosaic แล้วก็เป็นช็อกโกแลต ตอนนี้มันเริ่มมาแล้วค่ะ ที่สีขาว สี violet และสีที่ยากที่สุดนั่นก็คือ Blue Diamond นะคะ ซึ่งตอนนี้มีฟาร์มหนึ่งคือเขา breed Blue Diamond ได้ละ เป็นฟาร์มแรกของโลกเลย แล้วด้วยความบังเอิญของพี่ค่ะ เนื่องจากที่ลุงที่เป็นเจ้าของฟาร์มที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย เป็นคน breed Blue Diamond ได้คนแรกของโลก เขาก็เลยมี connection กัน เนื่องจากฟาร์มนั้นก็ส่งมาถามลุงอะค่ะว่าไอสีที่เขา breed ได้เนี่ยมันเป็น Blue Diamond หรือเปล่านะ ไอเจ้าขนหยิกตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่จะแปะรูปไปให้ดูด้วย สรุปเบ็ดเสร็จก็คือ ใช่ เขาสามารถ breed Blue Diamond ขนหยิกได้แล้วนะ ตัวแรกของโลก พอเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มมาถามลุงว่าแล้วลุงสนใจที่จะ breed Blue Diamond ขนหยิกด้วยกันไหม ซึ่งลุงเขาเคย breed ที่มันเป็น unique มาก่อนนะเนาะ พออันนี้มีคน breed ได้แล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจ เขาก็เลย pass มาให้พี่ต่อค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ไป เขาก็เลยมากันทั้งตระกูลเลย ผู้หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวเมีย3ตัว ก็เดี๋ยวมาแว่วๆดูกันว่า ภายในปีนี้เราจะเห็น baby ของเจ้าคอกนี้บ้างไหมแล้ว ตอนที่เราเห็น baby เนี่ยเราจะโชคดีถึงขนาดมี Blue Diamond ขนหยิกไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามดูกัน คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ <laughs> อย่างที่บอก เพราะว่าขออนุญาตนิดนึงก่อนละกันเนาะถือว่าเป็นช่วงเบรกคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาพบกันว่าจะเป็นสาระในเรื่องอะไร อาทิตย์นี้ขอฝากเด็กน้อย2คนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตการจับคู่ แต่น่าจะไม่ใช่วันนี้หรอก เดี๋ยวจะมีอัปเดตการจับคู่ไม่ได้สิ ต้องบอกว่าอัปเดตการสร้างฮาเร็มของเขานะคะ แล้วก็มาลุ้นติดตามกันว่า ไอ้เจ้าตัวสีขาวเนี่ยน้ำยาเขาจะดีแค่ไหน วันนี้ก็ฝากการบ้านเพื่อนๆไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะว่าพี่ควรจะตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี ขอ4ชื่อเลยนะคะ ผู้หนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวเมีย3ตัว ช่วยตั้งชื่อหน่อยว่า เอ๊ะเราควรจะให้เขาชื่อว่าอะไรดี ขอมีคำว่าแกะ อยู่ในชื่อด้วยนะคะ ตอนนี้พี่มีแกะดำแล้ว มีลูกแกะแล้วนะคะ ก็ช่วยกันคิดหน่อยว่าน่ะจุบกันจุบกัน ช่วยกันคิดหน่อยว่า ครอบครัวอันเนี้ยเราจะให้เขาชื่อว่าแกะอะไรดีนะคะ นี่ก็เดี๋ยวซูมให้ดูความขนหยิกของเขาทีละตัวละกันนะคะ ในช่วงท้ายคลิป วันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย